ดินแดนอีสาน เป็นพื้นที่ที่มีการพบโบราณคดีทั้งก่อนประวัติศาสตร์ และสมัยประวัติศาสตร์จำนวนมาก จากการขุดพบโบราณสถานต่างๆ แสดงให้เห็นว่า ดินแดนอีสานแห่งนี้ มีผู้คนอาศัยอยู่นับพันๆปี มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง มีแหล่งชุมชนกระจายอยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำต่างๆ จากหลักฐานที่ปรากฏชัดในปัจจุบัน แสดงให้เห็นว่าในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบสี่ ดินแดนอีสานได้รับอิทธิพลทางวัฒนธรรมจากอาณาจักรทวารวดี จนถึงพุทธศตวรรษที่ สิบหก อาณาจักรขอม ได้เข้ามามีอิทธิพลในดินแดนอีสานแทนที่ เมื่อสิ้นรัชกาลของพระเจ้าชัยวรมันที่ เจ็ด อิทธิพลของขอมในดินแดนอีสานเริ่มเสื่อมลง และเป็นการเริ่มเข้ายุคอิทธิพลของอาณาจักรล้านช้าง ในรัชสมัยของพระเจ้าฟ้างุ้ม พุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก อาณาจักรล้านช้าง ถือเป็นอาณาจักรที่มีความเข้มแข็ง ปกครองครอบคลุมอาณาเขตสองฝั่งลุ่มแม่น้ำโขง ตั้งแต่เมืองหนองหาน จนถึงดงพญาไฟ มีศูนย์กลางการปกครองอยู่ที่หลวงพระบางและเวียงจันทร์ เมื่อพระเจ้าสุริยวงศาธรรมิกราชเสด็จสวรรคต นครเวียงจันทร์เกิดความวุ่นวาย มีการอพยพผู้คนข้ามฝั่งแม่น้ำโขงเรื่อยมา และในการเข้ามาตั้งถิ่นฐานนี้เอง ได้มีการนำศิลปะวัฒนธรรม ประเพณี ความเชื่อเข้ามาด้วย โดยในปัจจุบันเรียกดินแดนแถบนี้ว่า ภาคอีสาน ประเทศไทย รูปแบบศิลปะล้านช้าง เป็นพุทธศิลป์ที่มีลักษณะเหมือนกันทั้งสองฝั่งแม่น้ำโขง พระธาตุเจดีย์นิยมสร้างเป็นทรงระฆังสี่เหลี่ยม มีการเขียนภาพจิตรกรรมเล่าเรื่องพุทธประวัติ เก็บไว้บนใบลาน หีบธรรม และมีการก่อสร้างพระพุทธรูปด้วยสำริด ด้วยไม้ สร้างพระพุทธรูปบุเงิน บุทอง ซึ่งศิลปะมีความเป็นเอกลักษณ์ บ่งบอกถึงความเป็นล้านช้างได้อย่างชัดเจน วันนี้เราจะพาทุกท่าน ร่วมเดินทางเข้าชมพิพิธภัณฑ์เมืองสกลนคร แหล่งรวบรวมองค์ความรู้ด้านประวัติศาสตร์โบราณคดี โดยได้เก็บรวบรวมหลักฐาน โบราณวัตถุ ศิลปวัตถุ และจัดแสดงเรื่องราวรากฐาน การพัฒนาเมืองสกลนคร ตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์จนถึงปัจจุบัน โบราณวัตถุที่อยู่ในยุคสมัยล้านช้าง ทั้งหมดที่นำมาแสดง พบอยู่ภายในองค์พระธาตุเชิงชุม พระธาตุคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดสกลนคร และได้มอบให้พิพิธภัณฑ์สกลนคร นำมาจัดแสดงเป็นการชั่วคราว เราได้พบกับหลวงพ่อพระองค์แสน เป็นพระพุทธรูปศิลปะล้านช้าง เดิมประดิษฐานณวัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร สร้างด้วยโลหะผสมสำริด ขนาดสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร กว้าง หนึ่งร้อยสี่ เซนติเมตร หน้าตักกว้าง หกสิบหก เซนติเมตร มีอายุประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย ปี คำว่าแสน เป็นชื่อของหน่วยนับ สำหรับเรียกน้ำหนักวัตถุ ที่มีน้ำหนักตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัมขึ้นไป นอกจากหลวงพ่อพระองค์แสนแล้ว เรายังได้พบพระบางประจำเมืองสกลนคร เป็นพระพุทธรูปปางห้ามสมุทร มีอายุประมาณ สองร้อย ปี สร้างด้วยสำริด ขนาดสูง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เซนติเมตร กว้าง หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดห้า เซนติเมตร พระพุทธรูปปางเปิดโลก พระเจ้าหลักคำ เป็นพระพุทธรูปศิลปะลาวล้านช้าง อายุประมาณ หนึ่งร้อย ปี สร้างด้วยโลหะผสมสำริด ความสูง เจ็ดสิบสาม เซนติเมตร กว้าง ยี่สิบสาม เซนติเมตร นอกจากนี้เรายังพบงาช้างแกะสลัก เป็นภาพพระพุทธรูปสี่พระองค์ มีอายุประมาณ สามร้อย ปี มีความสูง สามสิบจุดห้า เซนติเมตร และกว้าง หก เซนติเมตร ซึ่งนอกจากเราจะพบพระพุทธรูปปางต่างๆแล้ว ยังมีหีบธรรม อายุประมาณ สองร้อย ปี ลวดลายบนหีบงดงามยิ่งนัก มีขนาดความสูง หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เซนติเมตร มีความกว้าง สี่สิบห้าจุดห้า เซนติเมตร โดยหีบธรรม เป็นหนึ่งในเครื่องสักการะในพระพุทธศาสนาที่สร้างขึ้นโดยมีจุดหมาย เพื่อเก็บรักษาคัมภีร์ใบลานที่บันทึกพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หอพระเจ้า ลักษณะคล้ายๆกับธรรมาสน์ อายุประมาณ สองร้อย ปี สูง หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เซนติเมตร กว้าง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เซนติเมตร ยาว หกสิบแปด เซนติเมตร โดยหอพระเจ้าชั้นบนสุด ใช้สำหรับประดิษฐานพระพุทธรูป ชั้นล่างใช้เก็บคัมภีร์ใบลาน อักษรธรรมอีสาน นิทานชาดก และพระไตรปิฎกในพระพุทธศาสนา ถือเป็นศิลปะแบบล้านช้างที่มีความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ นอกจากนี้ภายในห้องจัดแสดงเรายังได้พบอาวุธยุทโธปกรณ์ หอก ง้าว สามง่าม ตลอดทั้งสับประคับ หรือที่นั่งบนหลังช้าง ใช้สำหรับนั่ง ซึ่งทั้งหมดทั้งมวล ล้วนบอกเล่าความเจริญรุ่งเรืองของวัฒนธรรมล้านช้าง ที่อยู่ณดินแดนอีสาน จังหวัดสกลนครในปัจจุบัน